ในส่วนของนะครับสายระยองนะครับ ชมรมเรารักชนบทสายระยองสามหมื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน
แล้วก็อ่าในชมรมส่วนกลางนะครับอีก
เช้าวันนี้กับ ชมรม เรารักชนบทนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับนะครับ
ได้นำสิ่งของมาแจกให้กับเอ่อนักเรียน
ก็
ที่
จะนะครับ
พื้นที่ห่างไกลความเจริญนิดนึงนะครับ
อ่าก็จะจะเหลือ
ตอนนี้ก็มาต่อแถว
45,000บาทนะครับเราได้ปรึกษานะครับผอนะครับว่า
รับ ขนมกันครับ
45,000 บาทเนี่ยเรา
มีกลุ่มคนกันเองก็เอา
นะครับจะให้ผอทำโครงการมานะครับ
ลูกช่องวัดเจดมาแจกนะครับ
นะทำโครงการมาแล้วก็เราก็จะเอา
ตอนนี้ก็กำลังต่อรับ
45,000 บาทที่เรา นะครับเหลืออยู่เนี่ยก็สนับสนุนทางโรงเรียนนะครับนะพวกเราก็จะเน้นในส่วนของ
ลูกช่องวัดเจดครับ น่าจะอร่อยมากเลยนะครับ ลูกช่องวัดเจด
นะครับอ่าสร้างสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ
นี่ครับลูกช่องวัดเจด
เพื่อให้ความเป็นอยู่ของนะครับอ่าเด็กๆและนะครับโรงเรียนได้ดีขึ้นนะครับอ่ารวมมูลค่านะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่อ่ากิจกรรม 15 ปีชมรมเรารักชนบทนะครับในครั้งนี้นะครับ
เด็กมาต่อกันเยอะเลยนะครับ น่าจะอร่อย อ่าตรงนั้นมี ตรงนี้ม
เราใช้เวลานะครับ
ี
1 เดือน
ขนมปังปิ้ง
นะประมาณ 1 เดือนนะครับที่ทำกิจกรรมตัวนี้นะครับ
ครับผม
เราได้ยอดรับบริจาคหรือสนับสนุนต่างๆ เกือบ4แสนบาทนะครับประมาณ4แสนบาทนะครับนะขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับท่านส
อันนี้เป็นข้าวโพดครับ
จนะครับ สงกรารภาชนะนะครับสจปื๊ดนะครับในท่านก็สนับสนุนมานะครับ
ข้าวโพดคั่วครับ
แล้วก็ท่านกำนันโดดนะครับกำนันชูกิจแดงอ่อนนะครับ นี่ก็นะครับสนับสนุนนะครับชมรมมานะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นนะครับ
แล้วก็ท่านประธานวันชัยพุ่มเมืองนะครับนะประธานสภาเทศบาลนครแหลมฉบังนี่ก็นะครับนะสนับสนุนมาแล้วก็แล้วก็กลุ่มพันธมิตรต่างๆครับน้ำไผ่นะครับน้ำไผ่ไผ่
ตอนนี้ตรงนี้แม่ครัวกำลังทำอาหารเลยครับ น่าจะผัดผักคะน้าครับผม ผักคะน้าสดๆเลยครับ
นะครับนักเลงบุญนะครับนะครับ นักเลงบุญนะครับก็
อันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ
นะครับช่วยระดมทุนนะครับในส่วนของนะครับเปลี่ยนนะครับ
ราดหน้านะครับโอ้ย น่ากินมากเลย
ประตูหน้าต่างนะครับอ่าประมาณนะครับ25,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของยายยุ้ยนะครับจะยุ้ย
เดี๋ยวพาไปดูไอ
ยุ้ยการแว่น้นะครับ ยุ้ยการแว่นนะครับ
สร้าง
นะครับยุ้ยการแว่นนี่ก็ช่วยกันระดมทุนนะครับ
สนามเด็กเล่นให้กับเด็กนะครับ
ช่วยกันระดมทุนนะครับ ในส่วนของทุนการศึกษานะครับ
อันนี้เอา
ทุนการศึกษาอีก
เสื้อกันหนาวมาแจกครับกลุ่มนี้
34,200 บาทครับ นักเรียนทุกคนโรงเรียนนะครับบ้านแม่ก๋อนนะครับจะได้ทุนการศึกษาอ่าได้ทุนการศึกษานะครับ
อันนี้สนามเด็กเล่น
ทุนละ 300บาทนะครับ
นี่ครับของแจกเยอะแยะไปหมดเลยครับ
จำนวน 114 ทุนนะครับอ่ายุ้ยร้านแว่นนะครับนะ
หนึ่งปีกลุ่มนี้จะมาทำกันครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าเกิดว่านะครับใครจะตัดแว่นนะครับใครจะตัดแว่นก็ขอเชิญยุ้ยร้านแว่นนะครับ
แล้วก็จะนำของ แบบนี้ครับเยอะไปหมดเลยครับ มาแจกขนม
นะ อยู่ข้างๆนะครับห้างเซ็นทรัลชลบุรีนะครับอ่าขอโทษทีนะครับ
มีข้าว
ยุ้ยยุ้ยการแว่นเนาะ
แล้วก็มี
ยุ้ย
ของ
ยุ้ย
ของใช้ต่างๆนะครับ
ยุ้ยร้านแว่นยุ้ยร้านแว่นนะ
มีตุ๊กตาด้วยนะครับ
ราคาเป็นกันเองนะครับ ยุ้ยร้านแว่นนะครับ ยุ้ยร้านแว่น
นี่สนามเด็กเล่นครับ ตอนนี้คือสนามเด็กเล่นนะครับที่กลุ่มนี้เขา
อ่าแล้วก็กลุ่มชนลิตนะ
เอามามอบให้กับเด็กที่นี่นะครับ
นะท่าน อ่าท่านสจราชันมีนะครับ
โอ้ สนุกกันไปเลยครับ
และชาวออฟโรดนะครับที่มาร่วมกับพวกเรานาเล็กนะครับนาเล็กคนกันเองนะครับนาเล็กนำนะครับนำลูกพ่อนำนาเล็กนี่ก็ไปร่วมกับพวกเราทุกๆกิจกรรมเลยนะครับ
นี่ครับมีเขาเรียกอะไร ไม้กระดก
แล้วก็นะครับมาร่วมกับเรา
แล้วก็ ชิงช้า
ทีมชาวออฟโรดนะครับนะสมรักนะครับนะสมรักนะครับ
แล้วก็ที่ปีนป่ายนะครับกำลังกำลังทำอยู่นะครับ
กลุ่มสหายสายชนนะครับโต้งนะครับผาพงนะครับที่นำไก่ทอดหนึ่งร้อย
ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมของกลุ่ม
หนึ่งร้อยตัวมาเลี้ยงเด็กๆนะครับสหายสายชนนะครับครับวงตือนะครับวงตือก็มาร่วมกับพวกเรานะครับ
เรารักชนบทนะครับ มาที่
แล้วก็อีก
บ้านแม่ก๋อนหมู่ห้าตำบล
นะก็จะมีนะครับไม่ต้องห่วงน้องตุ๊กตา
แม่คงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
น้องตุ๊กตานะโจ้นะโจ้นะครับนำยาคูนำนะครับนำไก่ไก่ทอดนะครับครูมานพครับไก่ทอด.